สวัสดีค่ะกลับมาพบปุ้มนะคะในช่อง chada chalida วันนี้นะคะ เราอยู่ที่คอมพนาดนะคะ จะมาทานข้าวแกงกะหรี่ที่เป็นแชมเปี้ยนนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
วันนี้นะคะกุ๊กมากับน้องสองคนค่ะกุ๊กเลยสั่งเป็นเซตนะคะ เซตนี้นะคะราคา หกร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ ข้าวแกงกะหรี่นะคะสองจานค่ะ น่าทานมากๆ แล้วก็จะมีไก่ทอดเกาหลีสามชิ้นโตๆเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังจะมีเกี๊ยวซ่าค่ะ แล้วก็น้ำสองแก้วนะคะ แต่ว่าเกี๊ยวซ่ายังไม่มานะ
อาหารจานแรกของเรามาแล้วนะคะ นั่นก็คือทุราม จานใหญ่มาก แล้วก็หอมมากเลยค่ะ อันนี้นะคะคือข้าวแกงกะหรี่ไก่ซอสทงบังนะคะ น่ากินสุดๆ อันนี้นะคะจะอยู่ในเซตนะคะ เป็นไซส์ M จานใหญ่มาก แล้วก็ในเซตนะคะก็จะมีข้าวแกงกะหรี่ อีกจานหนึ่งเป็นปกตินะคะ แล้วก็ ไก่ทอด เอ่อ ตอนนี้นะคะยังขาด เกี๊ยวซ่านะคะที่ยังไม่มานะคะ แล้วก็จะมีน้ำสองแก้วนะคะ เหมาะสำหรับสองคน แต่ตอนนี้นะคะยังมีโปรโมชั่นสั่งเซตนี้นะ ได้หมวกแบ็คเก็ตด้วย สามารถเลือกได้สองสีนะคะ มีสีครีมกับสีดำนะคะ เดี๋ยวของมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะ นี่นะคะคือน้ำในเซตนะคะ เดี๋ยวมาชิมนะคะว่ามันเป็นน้ำอะไรนะ เหมือนน้ำชาหอมๆหวานนิดนึง แล้วก็หอมกลิ่นเก๊กฮวยหน่อยๆค่ะ เป็นชาผสมเก๊กฮวยนะคะ ไว้แก้เลี่ยนกับแกงกะหรี่นะคะ ของเรามาแล้วค่ะ อย่างหนึ่งก็คือ เกี๊ยวซ่า ชีสเยิ้มๆเลยนะคะ น่ากินสุดๆเลย หอมชีสมาก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับข้าวแกงกะหรี่นะคะ ก็คือผักดอง เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงนะคะ สำหรับแกงกะหรี่แชมเปี้ยน
ได้เวลาชิมแล้วนะคะ เริ่มที่แกงกะหรี่ไก่ซอสทงบังนะคะ รสชาติแกงกะหรี่นะคะ เข้มข้นนวลนวลหอมแกงกะหรี่ค่ะ ทานง่ายนะคะ แล้วไก่ทอดนะคะ ชิ้นโตแล้วก็ชุ่มฉ่ำจุยซี่มากค่ะ ทอดมาได้ดีนะคะ ส่วนซอสทงบังนะคะ จะเป็นซอสเหมือนซอสหัวหอมค่ะ มันๆ หอมๆ เปรี้ยวๆนะคะ ตัดเลี่ยนกับแกงกะหรี่ได้ดีค่ะ ทานเข้ากันสุดๆเลยนะคะ มาต่อกันด้วยเกี๊ยวซ่านะคะ เกี๊ยวซ่านะชีสเยิ้มๆเลยค่ะ ราดมากับซอสนะคะ ซอสก็ชุ่มฉ่ำค่ะ ตัวเกี๊ยวนะคะกรอบค่ะ ซอสเค็มๆหวานๆนะคะ อร่อยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ชีสหอมมาก อร่อยมากเลยค่ะ ทานเข้ากันมากเลยนะคะ ทานเพลินๆเลยค่ะจานนี้ และไก่เกาหลีที่นี่นะคะ จะบอกว่าซอสนะคะจะเป็นหวานนำนะคะ ไม่ใช่เปรี้ยวนำนะคะ บางร้านจะเปรี้ยวนำนะ อันนี้กลมกล่อมค่ะ หวานตามด้วยเปรี้ยวค่ะ อร่อยดีนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไก่เขาทอดมาดีมากเลยค่ะ มันกรอบแล้วก็ชุ่มฉ่ำค่ะ ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะของข้าวแกงกะหรี่นะคะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็บวกกับน้ำแล้วก็ซุปมิโซะนะคะ ก็จะประมาณ สามร้อย ค่ะ ถ้าใครมาสองคนนะคะ แนะนำให้สั่งเป็นเซตค่ะ จะคุ้มกว่านะคะ เพราะว่าข้าวแกงกะหรี่ก็จะ up size ค่ะ แล้วก็มีของทานเล่นด้วยนะคะ
ทาดาตอนนี้นะคะเราได้หมวกแล้วนะคะ นี่ โย หมวกนี้นะคะ แถมมาพร้อมกับเซ็ตหกร้อยสิบเก้าบาทนะคะ มีให้เลือกสองสีก็คือสีดำแล้วก็สีครีมนะคะ น่ารักน่ารักเลย โยโย่ ค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้ออกมาแล้วอยู่ที่ หกร้อยสิบเก้า บาทกับอาหารทั้งหมดที่เรากินมานะคะ ตอนนี้อิ่มมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย